สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข่าวสอบราชการกันนะครับ เป็นสนามสอบที่น่าสนใจนะ ผมคัดมาให้แล้ว อันเนี้ยต้องบอกว่าสำหรับคนที่ ผ่านภาคกของสำนักงานกพหรือคิดว่าตัวเองจะผ่านภาคกภายในวันสัมภาษณ์คือต้องบอกว่าสนามเนี้ยเขารับคนที่ผ่านภาคกแล้ว นะครับถึงจะไปต่อในขั้นของการบรรจุ แต่ว่าณตอนนี้ถ้าเราสมัครสอบภาคกไว้แล้วคิดว่าจะสอบแล้วก็จะประกาศผลสอบทันภายในวันสัมภาษณ์ของสนามสอบเนี่ย ก็สมัครสอบได้นะไปดูก่อนครับ อันนี้คือสำนักงานปลัด กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ความน่าสนใจของสนามนี้คือว่า 1 หน่วยงานนี้นะฮะมีหลายตำแหน่งให้เลือกลง นี่มาดูครับประมาณ 145 อัตราครับ 2 หน่วยงานนี้ นะครับมีหน่วยงานตามส่วนภูมิภาคเยอะนะอยู่ท้ายประกาศเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าตำแหน่งต่างๆที่รับนะครับ ว่างครั้งแรกเนี่ยจะต้องได้ไปทำงานที่ไหน อันนี้เราสามารถที่จะไปดูได้เลยเดี๋ยวผมแนบลิงก์แนบประกาศไว้ให้ดูใต้คลิป นะครับแล้วก็ต่อมา ตำแหน่งที่น่าสนใจที่เป็นวุฒิปริญญาตรีผมดูให้แล้ว ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป แล้วก็ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน เนี่ย เป็นตำแหน่งที่รับปริญญาตรีทุกสาขา โอเคไหมอันนี้รับป.ตรีทุกสาขานะ อาจจะดูไม่เยอะนะแต่ถ้า ฟังที่ผมบอกอะว่าเขามีหน่วยงานตามต่างจังหวัดเยอะอะอันเนี้ยก็มันจะทำให้แบบว่าเราขึ้นบัญชีไว้แล้วก็เขาเรียกเราไปได้มีโอกาสเรียกไง นะฮะต่อมาตำแหน่งที่เป็น สายวิชาชีพนะอันนี้ผมเรียกว่าสายวิชาชีพแล้วกันเพราะว่าวุฒิมันค่อนข้างจำกัดนะครับ อันเนี้ยก็จะเยอะ เจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงานแล้วก็สาธารณสุขปฏิบัติงานเช่นกันแต่ว่าปฏิบัติงานด้านเวชกิจฉุกเฉินอันนี้ก็รับเยอะนะครับต้องไปดูนะไปดูว่า เขากำหนดไว้แบบเนี้ยวุฒิไหนบ้างที่เขารับแล้วเราจบตรงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆถ้าเป็นวุฒิปริญญาตรีลง2ตำแหน่งนี้ได้เนาะรับป.ตรีทุกสาขา นะครับอ่ะไปดูก่อน ไปดูได้นะท้ายคลิป นะครับเดี๋ยวผม แนบลิงก์แนบประกาศไว้ให้ อันนี้เป็นเรื่องทั่วไปครับผมคุณสมบัติของผู้สมัครสอบ ผ่านนะครับไปอ่านเองนะ อันนี้จะต้องผ่านภาคกนะผมอย่างที่บอกว่าจะต้องผ่านภาคกของสำนักงานกพก่อน โดยนะครับถ้าเป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งนักวิชาการเนี่ยผมเรียกว่าตำแหน่งนักวิชาการแล้วกันเนาะ นะครับก็คือตำแหน่งวุฒิปริญญาตรีเนี่ย ก็ต้องผ่านภาคกระดับป.ตรีหรือสูงกว่า โอเคไหม ภายในวันสอบสัมภาษณ์เรายังไม่ทราบว่าสัมภาษณ์วันไหน <laughs> นะครับนะเรายังไม่ทราบว่าสัมภาษณ์วันไหนอันนี้คือถ้าเป็นวุฒิป.ตรีก็จะต้องจบกพป.ตรีต้องสอบผ่านกพป.ตรีหรือสูงกว่าถ้าเป็นวุฒิสายทั่วไปนะครับหรือที่เราเรียกว่าเจ้าพนักงานต่างๆเนี่ย ก็ต้องเป็นกพ นะครับระดับอนุปริญญาหรือระดับปวสหรือสูงกว่า ครับอันนี้มันก็ตายตัวอยู่แล้วเนาะคราวนี้นะครับการสมัครสอบเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่6กุมภาถึงวันที่28กุมภา นะครับประมาณกี่วันนะ ประมาณ22วันเนาะประมาณนะครับสมัครทางอินเทอร์เน็ตครับผมเดี๋ยวแนบประกาศไว้ให้ดูต่อ นะครับสมัครได้ตำแหน่งเดียวนะจ๊ะ สมัครได้ตำแหน่งเดียวนะครับรักตำแหน่งไหนชอบตำแหน่งไหนก็ดูเอาเองแล้วกัน ตำแหน่งเดียวแล้วก็ สมัครเสร็จนะครับก็เอาไปจ่ายเงินซึ่งเดี๋ยว detail ในการจ่ายเงินเนี่ย นะครับพี่ๆน้องๆไปดูเองแล้วกันนะรายละเอียดการจ่ายเงินจะจ่ายผ่านแอปกรุงไทยก็ได้จะจ่ายผ่านแอปกระเป๋าตังก็ได้ นะครับหรือจะเอาไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ทำได้ นะครับค่าสมัครก็มาตรฐานครับ rate นี้แหละปัจจุบันเป็น rate นี้แหละ400บวก30 บาทเนี่ยเป็นค่าบริการของธนาคารกรุงไทยอีก400ก็ เข้าหน่วยงานที่เขาจัดสอบนะครับ rate นี้แหละสมัครสอบราชการปัจจุบันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปรายละเอียดต่างๆนะครับ พิมพ์ใบสมัครสอบวันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพวกเราไปดูเองนะสมัครสอบได้ตำแหน่งเดียวนะครับ ส่วน คนที่กำลังจะจบการศึกษา เขาก็บอกว่า จะต้องจบการศึกษาภายในวันปิดรับสมัครวันสุดท้ายอ่ะเขาปิดรับสมัครวันที่28กุมภานะฮะเราก็ต้องจบให้ทันวันที่28กุมภาจบนี่ไม่ใช่ว่าเรียนจบครบหน่วยกิตคือจบนะไม่ใช่นะ จบในที่นี้หมายความว่าคุณต้อง สภามหาลัยหรือว่าผู้มีอำนาจของมหาลัยของคุณน่ะ จะต้องนะครับเซ็นอนุมัติให้คุณจบการศึกษาอันนี้ถึงจะถือว่าจบ รายละเอียดต่างๆก็ว่ากันไป นะฮะอ่ะประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบ นะครับประกาศสถานที่สอบอ่ะเนี่ยครับประกาศรายชื่อผู้สมัครสอบวันเวลาสถานที่สอบเนี่ยภายในนะครับภายในวันที่ไม่ใช่ภายในสิจะประกาศในวันที่6มีนาคม นะประกาศวันที่6มีนาคมซึ่งการสอบเนี่ยเขาก็จะสอบแค่ภาคขอไข่ก่อน นะฮะเราเรียกว่าภาคความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง นะครับอันนี้เราเรียกว่าภาคขอ โอเคไหมเพราะว่าเราผ่านภาคกอแล้วไงถูกไหม เขาไม่ได้อันนี้แล้วไงใครสอบผ่านภาคขอไข่เรียบร้อยคุณก็ได้ไปสอบภาคคอควายนะครับในภายหลังเขาจะสอบภาคขอก่อน นะครับเนี่ยภาคขอ200คะแนนก็น่าจะข้อสอบ100ข้อนั่นแหละแล้วก็เมื่อสอบภาคขอเรียบร้อยนะครับประกาศผลสอบภาคขอก็ จะได้มาสอบภาคคอหรือที่เราเรียกว่าการสอบสัมภาษณ์ตรงการสอบภาคคอนี่แหละ ใครที่ยังไม่มีใบกพแล้วปรากฏว่าเราสมัครสอบกพรอบล่าสุดเนี่ยทัน แล้วก็เขาสอบแล้วก็ ผลสอบมันออกทันนะครับก็เอามายื่นในวันนี้ได้ โอเคไหม นะครับประมาณนี้ นะครับ การสอบก็มาตรฐานเดิมเลยครับภาคขอก็ 60% ขึ้นไป นะครับมีข้อสอบ100ข้อก็ต้องสอบให้ได้60ข้อขึ้นไปมีข้อสอบ200ข้อก็ต้องสอบให้ได้120ข้อขึ้นไปนะครับ standard เลยมาตรฐานเลยแบบนี้ รายละเอียดอื่นๆไปดูต่อได้ นะครับว่าตำแหน่งไหนอะไรยังไงเขาเอาวุธยังไงเนี่ยไปดูต่อได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้แนบประกาศไว้ให้อ่าน นะครับ การโอน นะครับ การโอน สมมุติว่าเราเป็นข้าราชการใช่ไหมสอบโอนเนี่ยเขาไม่รับโอนนะ ครับอันนี้เขาจะไม่รับโอน นะครับเขาจะไม่รับโอนนะ แต่ถ้าเป็น การสอบย้ายนะครับย้ายในที่นี้เนี่ยหมายความว่าย้ายจากข้าราชการสายทั่วไป นะครับ อย่างเงี้ยสามารถย้ายได้ สมมุติว่าสอบเดิมเนี่ยเราเป็นสายทั่วไปเราสอบได้สายป.ตรีก็คือสายวิชาการอย่างเงี้ยย้ายได้ นะครับอันนี้โอเคไหมอันนี้ย้ายได้แต่ถ้าเป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับเป็นข้าราชการอยู่แล้ว เป็นข้าราชการวุฒิป.ตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะไม่รับโอนนะเขาจะไม่รับโอนก็คือจะต้อง ไปเริ่มศูนย์ใหม่แต่ถ้าเป็นข้าราชการสายทั่วไปสอบปรับขึ้นมาเป็นสายป.ตรีสายวิชาการเนี่ยอันนี้สามารถทำได้ นะครับอันนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนเหมือนกันนะพูดง่ายๆว่าอายุราชการเราก็ไปต่อได้ นะครับขึ้นบัญชีไว้ไม่เกิน2ปีแหละปกติแล้วนะมาตรฐาน นะครับ อ่ะจบประกาศคราวนี้ ใครสนใจตำแหน่งไหนอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยครับ นักจิตวิทยาปฏิบัติการเงินเดือนอันนี้ได้เงินเดือนใหม่แล้วนะทุกคน เห็นไหม เดิมมันจะป.ตรีมันจะ 15,000 อันนี้เป็นเงินเดือนใหม่ตามมติครม.แล้วตามประกาศแล้ว นะครับ ทีนี้มาดูครับเห็นไหมทำงานที่ไหนนี่โรงพยาบาล บางปะกง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรานี่เห็นไหมมันก็จะบอกหมดเลยแต่ที่ผมจะดูก็คือผมจะดูตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป กับนักวิเคราะห์ว่าเขาไปลงที่ไหนบ้าง อันนี้นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปดูเองแล้วกันนะ ผมสนใจตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปแล้วก็ นักวิเคราะห์ อุ้ยเพียบเลยจ้าพี่น้องมาดูจ้ะ นะครับอันนี้นักจัดการนะทุกคนเอาแค่นั้นนักจัดการก่อนแล้วกัน มันรับเท่าไหร่อ่ะ13อัตราว่างครั้งแรก13อัตราเงินเดือนใหม่แล้วนะ มีอะไรบ้างอ่ะนี่นะครับผม โรงพยาบาลแม่ตื่น มีไหนบ้างเนี่ยเพียบเลยนี่มีเชียงใหม่โอ้ยผิดเอาใหม่ มีเชียงใหม่ มีปทุมมีประจวบสุพรรณตราดตราดปราจีน จังหวัดเลย เห็นไหมครับ